สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วบ่าวแบงค์แดกหลายบ่าวแบงค์แดกหลาย มามื้อนี้นี่ เนื้อ เนื้อมาจุ บ่หลายปานใด เนื้อ ส้ม ปลาส้ม เห็นอยู่บ่ล่ะเห็นอยู่ ส้มผัก ส้มผักแม่เฒ่าคั้นมาให้ ผัก ผักสองอย่าง ผักโหระพากับ ผักหยังเกาะผักสะระแหน่นี่นี่เนี่ย ผัดมาม่าให้ย้านบ่อิ่ม พู้น มาม่าอีกจานหนึ่ง พี่ ใส่ก่อนอันดับแรกเอ้อเดี๋ยวเว้ยโอ้ บวกเศร้าบวกเศร้า บวกเศร้าก่อน อือ พอดี ใส่เนื้อแล้วก่อนใส่เนื้อก่อนตามแรก แล้วมันถือกันกับเหล้า อืม โอ้ของร้อน จำจำเจียวจำเจียว ใส่สองตอนโลด มันจั่งคัก อืม
ถ่ายแล้วบ่ ถ่ายแล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังกินมากเลยมา
ฮะ
มากำลังกินเนี่ย ปลาส้ม อืมพอดี แซ่บพอดี นัวพอดี สมพอดี สมผักแม่เฒ่า อืม ผมฟังไม่เขาก็แซ่บสวะ อืม เนี่ยจะคำ อืม เนี่ย ที่สำคัญนี่ต้องกินให้ได้ เยี่ยมเลยต้องกินให้ได้ เพราะเมียเฮ็ดให้ ชิมมันก่อน แซ่บบ่แซ่บก็ตีบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ตามนี้แหละ